สวัสดีครับผมลุงศักดิ์ครับผม
ผมคุณลินครับ
เสียงเบาชิบหาย
อ๋อขอโทษครับคุณลินครับคุณลินครับครับ
อันนี้ปกติแล้วเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับแต่วันนี้เขาจะมาเสร
โอิเคครับผม
มการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโอเควันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรวะ
สิทธิ์ UCEP เลื่อนเป่าลุง
อ๋อสิทธิ์ UCEP เลื่อนเป่าลงโอเคความหมายจริงๆก็คือ
อืม
ที่เมื่อกลางเดือนเนี่ย รัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทินนะครับ
ไอ้ยะ
เขาได้ประกาศบอกว่าจะเร่งรีบให้ยกเลิกสิทธิ์ UCEP 1 มีนา
ว้าว ตบมือสิครับ
ยังไม่ถึงคิวเลย <laughs> อ้าวอันนี้นะพอพูดคำนั้นไปปุ๊บการรักษาพยาบาลโควิดต่างๆก็เลยเหมือนกับว่าเขากำลังจะเปลี่ยนแผนไงอะไร
แป๊บหนึ่งลุง สิทธิ์ UCEP คืออะไรครับผมไม่รู้อะครับผมเป็นคนชาวดอย
เอาสิทธิ์ UCEP ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ไอ้หานี่ไม่ถามแต่แรก สิทธิ์ UCEP ก็คือการเข้ารักษาแบบปัจจุบันทันด่วนเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ฉุกเฉินปกติแล้วเนี่ยสิทธิ์นี้เขาจะให้กับว่าเป็นโรคแบบด่วนๆเลยต้องรักษาไม่รักษาภายในวันนั้นตายแน่ใช่ไหม
อืม อืม อืม
อันนั้นเขาก็เลยขอสิทธิ์อันนี้เอาไว้ให้ทุกวันนี้สิทธิ์ก็ยังมีอยู่ มีมาได้นานแล้วด้วยแต่คราวนี้พอมีโควิดเข้ามาเขาก็เลยยกโควิดเข้ามาใช้สิทธิ์อันนี้ด้วยใครเป็นโควิดเขาก็เลยไปรักษาฟรีทันทีด่วนเลย
อ๋อ
อันนี้ทุกโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลไหน ที่จะไม่ใช่เกี่ยวกับบัตรสิทธิ์บัตรทองไม่เกี่ยวกับบัตรประกันสังคมก็ต้องรับโรงพยาบาลเอกชนก็ต้องรับ
อืม
ทันทีเลยนะอันนี้แหละก็เรียกว่าสิทธิ์ UCEP อยู่ประมาณ72ชั่วโมงพอ
จริงๆน่าจะมีการรักษา UCEP หมดทุกอย่างเลยนะทุกโรคเลยนะจริงๆนะ
อ๋อไม่ถ้าทำอย่างนั้นอ่ะโรงพยาบาลมันเต็มมึงต้องตามอาการด้วย
อืม
ถ้าไม่จำเป็นฉุกเฉินอ่ะแล้วเขาถึงถ้าจำเป็นฉุกเฉินเขาถึงจะใช้ถ้าไม่จำเป็นฉุกเฉินเขายังไม่ให้ใช้อ่ะพอพูดถึงตรงนี้สิทธิ์
อ๋อ
UCEP เป็นสิทธิ์ที่อยู่คู่กับโควิดในประเทศเรามาเนี่ยร่วม2ปี ใช่ไหมพอร่วม2ปีเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเกิดความเคยชินของหน่วยงานรัฐทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแต่พอมาประกาศยกเลิกเนี่ยประกาศ ประมาณกลางเดือนแล้วพอมาต้นเดือนกลางเดือนกุมภาต้นเดือนมีนาก็จะให้ยกเลิกเลยเนี่ย ปรับตัวกันไม่ทันบอกตรงๆ
ใช่ครับปรับไม่ทันเลย
ปรับทันไหม
ไม่ทันครับ
ไม่ทัน
ใครๆก็รู้ เราก็รู้ประชาชนธรรมดาก็รู้
ขนาดล็อกดาวน์เอาง่ายล็อกดาวน์วันนั้นอะล็อกดาวน์ว่าแม่ค้าขายข้าวแกงล็อกดาวน์ไม่ให้ขายของอะ
อ๋อที่เขาอยู่ดีๆบอกว่าจะเปิดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จะเปิดแม่ค้าซื้อของมาเตรียมพอประกาศตอนตีหนึ่งบอกว่าล็อกดาวน์ต่อชิบหายของซื้อมาเน่าหมด
เออ อัจฉริยะรัฐบาล
โอเคอย่าออกนอกเรื่องมากเดี๋ยวกลับมาที่เก่าก่อน ตรงนี้ก็เลยทำเตรียมการคือเตรียมการกันไม่ทันใช่ป่ะก็เตรียม เอกสารที่มีต่างๆเขาก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะยกเลิกแล้วใช่ไหมความที่แบบเตรียมพร้อมเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันหย่อนยานไปหมดใช่ป่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
พอตรงนี้เริ่มหย่อนยานเสือก เป็นการประจวบเหมาะกับการพีคของไอโอไมครอน
ไอ้ยะ
มันจุดคุณหมอหลายท่านแล้วเขาวิเคราะห์ว่าสิ้นเดือนนี้จะเป็นจุดพีค เราก็รู้ใครๆก็รู้ เราเคยทำคลิปเนี่ย ไอ ช่อง YouTube ของเราเคยทำคลิปออกมาเตือนแล้วว่า
เดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้น
ต้องระวังใช่ต้องระวังต้องเตรียมการให้พร้อม
ใช่ฮะ
สุดท้ายเป็นอย่างที่เราพูดอย่างที่เราบอกตอนนี้ ก็เลยพอทางครม.เขาเห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ก็เลยบอกว่าประกาศเลื่อนการยกเลิกสิทธิ์ UCEP เนี่ยแบบไม่มีกำหนด ตรงนี้มันดูแล้วเหมือนกับเป็นผลดี แต่
ผลเสียครับ
ฮะมันต้องปรับตัวชักเข้าชักออกไงนึกออกไหมพอ
อืม
ตอนกลางเดือนบอกว่าเลิกยกเลิกใช่ไหม
ครับ
เขาก็เตรียมยกเลิก
เขาก็ยกเลิกไปเลยไงพอตอนเนี้ย บอกว่ายังไม่ยกเลิกมันก็ต้องย้อนกลับมา
ทำเหมือนเดิม
รักษาอะไรเหมือนเดิมแต่ครั้งเนี้ย ในทางปฏิบัติมันไม่เหมือนเดิมในคำพูดไงคำพูดมันพูดง่ายไง
พูดง่าย
บอกว่ายกเลิก
ยกเลิกครับผมวันนี้ผมยกเลิกครับ
เนี่ยแค่เนี้ย ใช่แต่ว่าการปฏิบัติเนี่ยทั้งเอกสารต่างๆการเตรียมงานการเชื่อมโยงการประสานงานของทุกหน่วยงานเนี่ยพอไปบอกยกเลิกปุ๊บเขาก็เหมือนกับการเชื่อมโยง
ไม่มีการอัปเดตใหม่ๆแล้วใช่ไหมครับ
มันลดลง มันไม่อัปเดตแล้วก็มันก็ลดการเชื่อมโยงลงใช่ไหมพอตอนนี้บอกว่าให้เหมือนเดิมเอาต้องมาเริ่มกันใหม่ความสับสนมันเกิดขึ้นกับคนทำงานอันดับแรกเลยนะพอมีคนโทรศัพท์ไป
ใช่ ใช่
ใช่ไหมมีข่าวไหมได้ยินข่าวบ้างไหม
อ๋อได้ยินครับที่เขาว่าอะไรนะโทรมาร้อยสายแล้วบอกว่าอีกคนนึงได้รับสายว่า6 ชั่วโมงจะโทรมาแล้วไม่โทรมาหาเขาเลยอีกคนนึงก็โทรไปหาเขาก็ไม่รับสายเลย
โอเคอันเนี้ยคือ มันเป็นการทำงานของสปสช.สปสช.เนี่ยก็คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับคำว่าแห่งชาตินี่มันต้องมีความหมายลึกซึ้งเพราะว่าเป็นเหมือนกับ
ต้องมีความมั่นคงของชาติ
วาระแห่งชาติ
เดี๋ยวนะผมขอถามนิดนึงนะ
อะไร
คนประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดกี่คนโดยประมาณ
70 กว่ากับ80แล้ว
แล้ว
ล้านนะ70 ล้านกว่า
70 ล้านคนรับสายกี่คนนะ
อันนี้นะจริงๆแล้วเขาจะเอาแค่กรุงเทพแล้วกันกรุงเทพเนี่ยแม่งก็มีเกือบ5 ล้านคนแล้ว แล้วสปสช.บอกว่ามีคนรับสาย100 กว่าคนก็เลยไม่พอก็เลยต้องเดี๋ยวขอคนมาทำงานเพิ่ม
อัจฉริยะ อัจฉริยะ
ต้องขอคนมาทำงานเพิ่มต้องขออาสาสมัครเฮ้ย คุณแสดงว่าคุณไม่ได้เตรียมการอะไรไว้เลยดิครับ
ขอสอบถามหน่อยนะทำไมแอปพลิเคชันหรือมือถืออะไรมันทำอะไรไม่ได้เหรอเอ้ยไม่เพียงแต่ขาเหรอ
เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟัง
อ่า
จากการที่เราไปหาข้อมูลมาจริงๆแล้วเรื่องนี้นะ การทำแอปพลิเคชันต่างๆการแชร์ Data ต่างๆของโรงพยาบาล
ใช่
ของอะไรวะ Community Isolation ใช่ไหม
Data อะไรพวกเนี้ย
ทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเขาแชร์ Data กันหมดเนี่ยว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยมีเตียงกี่เตียงพร้อมในการรักษาโควิดระดับไหนใช่ไหม
ครับ
แล้วมีคนไปวันนั้นมีการอัปเดตทุกวันตลอดเวลาอัปเดตเป็นนาทีนาทีเพราะว่ามันเกิดการ
โอเคครับเดี๋ยวขออธิบายคือนิดนึงครับ Data ก็คือฐานข้อมูลนะครับผมเผื่อคนไม่เข้าใจภาษาว่าคำว่า Data
อ๋อโอเค การแชร์ฐานข้อมูลเดี๋ยวเป็นภาษาไทยก็ได้จะได้เข้าใจง่าย
ใช่
การแชร์ฐานข้อมูลเนี่ยมันจะทำให้รู้เลยว่าแต่ละโรงพยาบาลแต่ละคอมมูอะไรวะ
แต่ว่าโรงพยาบาลมีเตียงเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ไอสถาน ที่รับรักษาโควิดเนี่ยอะไรวะ
Community Isolation
ชื่น
Community
ฟัง
Isolation
Isolation
อันนั้นน่ะคือแต่ละที่เนี่ยถ้าอัปเดตกันตลอดเวลาเพราะว่ามันจะมีการ ไอ สแกนบาร์โค้ดคนเข้าออกใช่ไหม
ใช่
วันไหนใครรักษาใครหายแล้วกลับบ้านก็
จริงๆ
อัปเดตเข้าออกเข้ามาใหม่ก็อัปเดต
จริง
อืม
จริงๆถ้าเกิดหมอพร้อมนะฮะอัปเดตแอปให้เป็นเวอร์ชันที่ใหม่ขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มีการจดจำว่า GPS เปิดที่ไหนใช้อะไรยังไง
ใช่ใช่ เหมือนอย่างตรงเนี้ยมันก็จะมีบอกว่ามีฉีดแล้วหรือว่าไปวัคซีนอะไรเงี้ย
ใช่มัน
เดี๋ยวจะเพิ่มในเป็นคลิปอธิบายเพิ่มอีกทีหนึ่ง
อ่า
เนี่ยจะบอกว่าสิ่งนี้นะประเทศ เกาหลีญี่ปุ่นอิสราเอล เขาได้ทำมาปีที่แล้วนู่น
แล้วปีนี้เป็นไงลุง
ของเขาพร้อมหมดแล้วไงของเขาอ่ะหมอพร้อมทุกคนพร้อมรัฐมนตรีพร้อมประชาชนพร้อมแต่ของเราเนี่ยหมอพร้อมคนเดียวที่เหลือมันไม่พร้อมรัฐมนตรีไม่พร้อมการประสานงานไม่พร้อม
อืม มีแต่ชื่อแอป
มีแต่ชื่อแอป
คนไม่พร้อม
พอตรงนี้เราไม่พร้อมเนี่ยก็เลยต้องไปอาศัยคู่สายผมยกตัวอย่างถ้าเกิดสปสช.มีแอปตรงนี้พร้อมนะ มีเด็กที่ไม่สบายมีเลขถ้าเด็กคนนั้นยังไม่มีเลขบัตรประชาชนก็ใช้เลขบัตรประชาชนของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง
เพื่อเชื่อมโยงถึงตัวเด็กว่าเด็กคนนี้มีสิทธิ์เลี้ยงรับเลี้ยงของจากใครจากใครในระบบฐานระบบในนี้
คือช่วงเชื่อมโยงตรงนั้นอ่ะส่วนหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถจะรู้เลยว่าอาศัยอยู่ที่ไหนใช่ไหมใช้แอปหมอพร้อมแล้วก็สแกนหมายเลขบัตรประชาชนลงไปใช่ป่ะแล้วเขาก็จะสแกนเลยว่าปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บอ้าวที่ที่คุณอยู่นี้มีสถานที่พร้อมให้คุณรักษาอยู่3แห่ง4แห่ง 5 แห่ง
อ่า อ่าอ่า พร้อมบริการคุณ
คุณ พร้อมบริการคุณสะดวกไปตรงไหนพอคุณแจ้งไปคุณจะไปตรงนี้คุณไปตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็เกิดการอัปเดตแล้วตรงนี้มีคนไปรักษาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
สถานที่นั้นเหลืออยู่อีกกี่คนใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องใช้คนสักเป็นร้อยเลยทุกอย่างมันอยู่ในนู้นหมด
แอปพลิเคชันจัดการได้ทุกอย่างนะครับ
ตรงนี้ ให้ไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขแค่7วันเนี่ยเดี๋ยวจะวางระบบให้ อนุทินขอยืมตำแหน่งสัก7วันได้เปล่า
เออใช่ใช่
เดี๋ยวลุงจะไปแทน7วัน
เดี๋ยวจะไปลองอันนั้นให้ลองอันนั้นลองตัวนายกอะไรได้อย่างนั้นแหละ
พูด
<laughs>
เดี๋ยวไปลองให้
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
โอเคโอเคต่อครับต่อครับต่อ
ต่อ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยมันต้องแก้ไขปัญหาแบบนี้ไม่ใช่แบบหาคู่สาย แล้วอีก
มันโบราณแล้วอ่ะนี่สมัยไหนแล้วเนี่ยฮะลูกผมถามหน่อยนี่สมัยไหนแล้วมันอยู่ยุคที่ว่าโทรศัพท์ Android iPhone อะไรอย่างเงี้ยมันรองรับหมดแล้วอ่ะแค่ยืนยันแอปอะไรเงี้ยเออ
พอแล้วคราวนี้จะอธิบายต่อว่าที่ปัญหาเนี่ยทำไมคู่สายมันถึงเป็น 40,000 กว่าคู่สายแล้วคนรับแค่ร้อยกว่าคน
ครับ
เพราะอันดับแรกคือชุดแรกเนี่ยเขาคือคนรับโทรศัพท์
อืม
เสร็จแล้วเขาจะส่งให้การทำงานอีกชุดหนึ่งอันนั้นน่ะเขาจะเป็นคนเก็บข้อมูลว่าคนรับโทรศัพท์รับโทรศัพท์จากใครมาบ้างอีกชุดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะโทรกลับไปภายใน6 ชั่วโมง
อ่ะเดี๋ยวขอถามอีกนิดนึงนะกะหนึ่งเนี่ยมีกี่คนมี100คู่สายเต็มเลยใช่ไหม
เขาว่าประมาณแบบนั้น
ทางนั้นก็จะมี200คู่สายดีเพราะเหมือนกับเขาผัดกันไปพัก
อ๋อ ใช่มันอาจจะเป็น7 ชั่วโมงต่อ7 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้
คือการทำงานมันประมาณแบบนั้นมันคงไม่ได้
โอเค
fix 100หรือ200แต่ที่แน่ๆคือมันทำไม่ทัน เพราะว่าเขาก็อ้างว่าคนน้อยต้องขออาสาเพิ่ม
โอเค โอ้โห
นี่แห่งชาติเลยนะ
โยน นี่ถึงบอกไงไอ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแต่ว่าทำงานแบบ แย่มากคือไม่อัปเดตไม่ปรับปรุงไม่อะไรเลยแต่ว่าเดี๋ยวเตรียมพร้อมจะประกาศเป็น ไอ้โรคประจำถิ่นแต่ว่าการทำงานมันยังไปไม่ถึงไหนเลยนะตรงนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่บอกว่า 40,000 คู่สายเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรครับ
ปัญหามันซ้ำซ้อนไงพอคนโทรมาปุ๊บ
ครับ
แล้วก็รับปากเขาว่าเดี๋ยว6ชั่วโมงโทรมาใช่ไหม
อืม
ใช่
ใช่ป่ะแต่แล้วพอถึง6ชั่วโมงอ่ะ เขาโยนงานให้อีกกลุ่มนึงไงอีกกลุ่มนึงอ่ะก็ไม่ได้เป็นคนรับโทรศัพท์ไอ้คนนี้โยนงานมาให้ไอ้คนนี้ก็โทรกลับโทรหมดมั่งไม่หมดมั่ง
อ๋อ <laughs>
พอโทรไม่หมดเสร็จปุ๊บไอ้คนที่ถึงเวลาแล้วไม่โทรกลับมาทีโทรกลับมาใหม่คู่สายก็เลยพันอีลุงตุงนางกันเนี่ยนึกภาพออกหรือยัง
นึกออกอ่ะ
มันก็เลยเกิดความอีลุงตุงนางขึ้นใช่ไหมพอถามรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่าที่การทำงานล่าช้าอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ปวดหัวปวดหัว
สถาน ไอ้ community isolation เนี่ย ของส่วนต่างๆเนี่ยที่มันล่าช้าเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
ว่า
รัฐมนตรีสาธารณสุขก็โยนมาว่าเป็นหน้าที่ของกทมกทมเป็นคนบริหารจัดการ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแค่สนับสนุน เรื่องเตียงเรื่องโรงพยาบาลน่ะถามกี่ทีกี่ทีบอกว่าเตียงและโรงพยาบาลต่างๆมีเตียงพร้อมอีก 50% ใช้ไปแค่ครึ่งเดียวแต่ว่าในความเป็นจริงประชาชนโทรไปแล้วเข้าไปรักษาก็ไม่ได้รู้ไหมบางคนเนี่ยโทรไปยังไง
ทำไงครับลุงยกตัวอย่าง
อ้าวโทรไปไม่พอเอาไปรักษาเนี่ยพอตรวจ ATK
อ่า
ไปตรวจ ATK เสร็จปุ๊บ
เสร็จปุ๊บ
มี2 ขีดขึ้นแต่เสร็จปุ๊บไปหาหมอเบิกเผื่อว่าจะไปรักษาไงบอกหมอทำ
ใช่ใช่
RT-PCR ให้หน่อย
อืม
หมอบอกเอาไม่ต้องเป็นแล้วใช่ไหมไม่ตรวจแล้ว ไม่รู้โกงงบเปลืองงบหรืออะไรก็ไม่รู้หรือว่าอาจจะว่าพอหลังจากนี้แล้วเบิกงบไม่ได้มันเป็นคาบเกี่ยวไงไม่รู้เขาจะยกเลิกหรือเขาจะเลื่อนหรือเขาจะเอาจริงยังไงใช่ไหม
ใช่
สุดท้าย เรื่องของเรื่องก็คือให้กลับไปรักษาที่บ้านแล้วนึกว่าที่บ้านทุกคนเนี่ยมันเป็นบ้านหลังใหญ่โตๆเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าวะ
ไม่โตครับหลังเล็กๆหลังน้อย
คือมันมีคนที่มีเป็นบ้านเป็นสัดส่วนก็มีคนที่อยู่ในชุมชนแออัดก็มีคนที่อยู่ในห้องเช่าหลังเล็กๆแต่ว่าจำเป็นเพราะความยากจนเข้าใจไหมความยากจนอ่ะคนมีอำนาจทั้งหลายเข้าใจไหมว่าความยากจนเป็นยังไงเข้าใจป่ะ
น่ากลัวนะครับ
พอมันอยู่ห้องเดียวกัน 4-5 คนน่ะแล้วอีกคนนึงเป็นแล้วจะไปอยู่ให้อีกคนนึงมันติดให้เมียติดให้ลูกติดให้พี่ให้น้องติดมันก็ไม่ได้ไงก็ว่าจะไปอาศัยให้เขา ออกบัตรให้เราไปรักษาอยู่ที่ Community Isolation อะไรต่างๆใช่ไหมแต่เปล่าเลย ให้กลับบ้านสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ที่ประเทศเราเนี่ยมีรักษากันตามโรงพยาบาล Community Isolation
ที่วัดที่วัดที่มันแล้วแต่สถานที่ที่เขา
แล้วก็
จัดให้
Community Isolation นะคือสถานที่รัฐจัดให้ไม่ว่าจะเป็นมัสยิดของมุสลิมเป็นวัดหรืออาจจะเป็นสถานสนามกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
อืม เหมือนโรงพยาบาลสนามก็เรียกกัน
นั่นแหละโรงพยาบาลสนามแล้วอีกอันนึงก็คือ Home Isolation หมายถึงว่าบ้านที่เขามีสัดส่วนมิดชิดใช่ไหมตอนนี้มันเกิดสถานที่ใหม่มึงรู้ไหมคืออะไร
คืออะไรครับ
Street Isolation
คืออะไรอธิบายมาหน่อยสิ
โอ้ชิบหาย street ก็คือถนนคือไปนอนข้างถนน
<laughs> ไอ้ยาแม่งสุดยอด
เป็นข่าวมาแล้วว่าไปนอนข้างถนน
ข่าวล่าสุดเลยนะครับนอนข้างถนน
เนี่ย ไปขอให้เขารักษาเขาก็บอกว่า
อืม
เต็มไม่เอกสารไม่ครบไม่ชัดเจนเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องไปหาหมอก่อนไงแล้วหมอก็ต้องทำ
อ่า
RT-PCR แล้วก็ออกมาปุ๊บถึงจะไปหาไอ้ Community Isolation ได้ไงใช่ไหมพอไม่มีเนี่ยไปเนี่ยมันก็ดูนู่นก็ยากนี่ก็ยากสุดท้ายแล้วก็ต้องไปติดต่ออาสาสมัครพออาสาสมัครก็บอกว่าอาสาสมัครที่เป็นดารามั่งไอ้หลายๆคนนั่งที่เป็นเซเลบบางทีเขามาทำเป็นอาสาสมัครเนี่ยเขาก็บ่นบอกเขารับสายไม่ไหวแล้วใช่ป่ะเป็นข่าวเป็นอะไรอยู่แล้วเคยได้ยินเปล่า
เคยได้ยิน
นึกว่าไม่ได้ยินจะถามอยู่ประเทศไทยหรือเปล่าอ่ะ
อ๋ออยู่ประเทศตัดต่อครับ
โอเคได้เลยนะพอเขาติดต่อมันเต็มไม่ไหวเขาก็ออกมาโพสต์ในเฟซในอะไร เรื่องก็ย้อนกลับไปที่กระทรวงสาธารณสุขว่าทำไมเป็นอย่างนี้ทุกคำตอบก็ออกมาเหมือนเดิม พร้อมให้บริการยังเหลือเตียงอีก 50% ไอ้ห่าเอ้ยเหมือนอัดเทปเอาไว้เลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกูพร้อมเสมอ
เพราะอัดเทป
อ่ะโอเคพอเลยตรงจุดนี้ไปแล้วเนี่ย จุดนี้ไปเรียบร้อยไอ้
ครับผม
ต่างๆคือโยนความผิดไปให้กทมใช่ป่ะ
อืมใช่
สุดท้ายแล้วเนี่ย
อ่า
การรักษาพยาบาลมันก็ยังล่าช้าอยู่
อืมเพราะไม่ได้เตรียมตัวตั้งแต่แรก
ใช่ไหม แม้กระทั่งการไปฉีดวัคซีนเนี่ย
อ่า
คนยังสับสนเลยมีข่าวบอกว่าคนสูงอายุเนี่ยอย่าฉีดนะเดี๋ยวจะ
อืม ผมร่วง
เป็นโรคตายไวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
จนวันนี้ ลุงก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนมา ไปเจอกับตัวเองคนที่ไปฉีดวัคซีนเนี่ย เขาไม่ค่อยเข้าใจเขาไม่ค่อยรู้เลย ว่าเขาฉีดไข้มาแล้วเสร็จแล้วเข็ม3นี่เขาจะฉีดอะไร ตรงนี้พอตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีความชัดเจนนะไปถึงปุ๊บคุณพยาบาลก็จะบอกเลยฉีดไข้สูตร1สูตร2ฉีดอะไรบ้างใช่ไหมแต่เปล่า คำตอบของพยาบาลคืออะไรรู้ไหมไม่ใช่พยาบาลเขาผิดนะเพราะว่าวัคซีนบางตัวมันหมดเขาก็เลยเอาตัวที่เหลือมาคือ จริงๆแล้วมันต้องให้ประชาชนรู้แล้วรัฐบาลก็ต้องเตรียมการให้รู้ว่า
อ่า ลุงขอเล่าเข็มแรกของแอดมินหน่อยตอนแรกแอดมินบอกจะเอาไฟเซอร์ใช่ไหม
อ้าว
แล้วตอนหลังอ่ะเขาบอกว่าแอดไฟเซอร์หมดเอาแอตตาก่อนนะคะ
นี่ไง
อืม
คือมันไม่ได้เอาพื้นฐานของประชาชนเป็นเกณฑ์เอาว่าวัคซีนตัวไหนมีเป็นเกณฑ์อย่างกรณีเด็กก็เหมือนกันเด็กเนี่ย เด็กที่มันต้องฉีดวัคซีนไอ้ไฟเซอร์ฝาส้มใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็บอกว่าฝาส้มมีน้อยก็เปลี่ยนมาเป็นชิโนแวคแทนอะไรแบบนี้กลายเป็นฉีดไข้อะไรไป ประชาชนจะอยู่กันยังไงแล้วหลังจากนี้เนี่ยความเตรียมพร้อมมีแค่ไหนไปหาโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลบอกต้องวางเงินเป็นแสนโรงพยาบาลเอกชนน่ะ
แล้วลุงรู้ไหมที่ว่าจะพาหลานไปฉีดอะที่เขาบอกอะ
เขาก็บอกวัคซีนหมดไง อายุต่ำกว่า12ปีวัคซีนหมดแล้วบอกให้ไปรอโรงเรียนประกาศโรงเรียนก็บอกว่ายังไม่มีการติดต่อมาจากสาธารณสุขว่าจะมีมาฉีดวัคซีนเมื่อไหร่
เออ ถ้าเรารอเลย
เสร็จแล้วก็กำลังจะสอบ พอสอบเนี่ยมันต้องไปสอบห้องรวมแล้วตกลงจะสอบยังไง
ไม่ได้ฉีดวัคซีน
ถ้าเกิดว่าไม่ฉีดยังไม่ฉีดวัคซีนก็ไปสอบไม่ได้เด็กที่อายุต่ำกว่า12ปีคือ ไม่รู้จะสอบยังไงคือชีวิตมันอยู่บนความที่ไม่มีความแน่นอนใช่ป่ะความแน่นอนความชัดเจนของรัฐบาลนี้การทำงานของหน่วยงานรัฐบาลนี้
ใช่
มันไม่มีสับสนไปทุกเรื่องแม้กระทั่งการ วันๆเนี่ยเดินออกจากบ้านไปเนี่ยแม่งเอ้ย ตั้งแต่เอาละเดี๋ยวคนละครึ่งบางทีก็เปลี่ยนไปแบบนู้นแบบนี้เอาใช้ไม่ถูกใช้ไม่ได้แต่ว่ายังไงก็ปรับปรุงแต่ว่าขอชมเชยอยู่ส่วนหนึ่งนะที่ยังมีคำว่าให้
อืม
ชะลอการยกเลิกสิทธิ์ UCEP นะการชะลอเนี่ยจริงๆแล้วการชะลอนี้มันต้องไปคุยกันก่อนกับไอ้คุณอนุทินที่จะไปเซ็นยกเลิก
อย่าลืมอ่านกรุ๊ปไลน์กันด้วยนะ
ต้อง
มีไลน์กันเปล่า
ทำงานเชื่อมโยงกันหน่อยกูเนี่ยประชาชนอย่างพวกผมพวกกูเนี่ยพูดตรงๆนะมันเหนื่อย เพราะว่าจะทำอะไรเนี่ยก็
อืม
ข้อมูลตรงนู้นข้อมูลตรงนี้ไม่รู้ไม่ชัดเจนสักทียังไง
โอเคครับผม
อันนี้ต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะยังไงนะครับคิดว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยมันมีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมยังไงก็ฝากมาคอมเมนต์เพิ่มเติมแล้วก็ช่วยเล่าประสบการณ์หน่อยนะว่าใครเคยไปฉีดวัคซีนแล้วมีปัญหาตรงไหนเข้าแถวยังไงอะไรยังไงนะครับช่วยแนะนำช่วยเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ
ฝาก ฝากอะไรครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าสิ่งที่เราพูดนี่มีสาระแล้วก็ชอบนะครับกดถูกใจแล้วก็กด Subscribe นะครับ
ครับผม
แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ต่อๆกันด้วยนะครับขอบคุณครับผม
เอาเลยครับ